โอเคนะครับ หลังจากที่เราประกอบงานเรียบร้อยแล้ว ทดสอบนะครับในส่วนของเฟสลำโพงครับ นี้เป็นแผงข้างแคปที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ ทดสอบเฟสลำโพงฝั่งซ้ายมือเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านขวามือครับ Power ในระบบมี สอง ตัวนะฮะ คันนี้เดี๋ยวเราดูยาวๆกันไปเลยนะครับ คันนี้ไม่มีระบบไฟฮะ ติดตั้งลงรถในตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ เพิ่มเติมคือทำ spacer หน้ารองลำโพงช่องแคปขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับ หกสี่ นะฮะ เดี๋ยวทดสอบเสียงเลยนะ เครื่องเล่นเดิมนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band วางในตำแหน่งเดิมนะฮะ แบบนี้ฮะ ใต้ช่องจุดบุหรี่นะครับ มี วาย เอส เค นะครับ ตัวนี้เป็น พันจุดหนึ่ง นะฮะ ตัวนี้ทำหน้าที่ขับ sub สิบ นิ้วในตู้ bandpass นะครับ เป็นโครงหล่อ สอง ก้อนนะฮะ อีกอันนึงเป็น วาย เอส เค หกสิบเจ็ดจุดสี่ นะฮะ ทำหน้าที่ขับลำโพงนะครับ ทั้งหมด แปด ดอกนะครับ มีเสียงกลาง หก นิ้วจาก วาย เอส เค นะครับ เป็น Orange Series ทั้งหมด สี่ ดอกนะฮะ ซ้าย สอง ขวา สอง นะครับ แล้วมี Tweeter นะฮะ วาย เอส เค นะ สี่ ดอกเหมือนกันนะครับ เป็นวิ tweeter ขนาด สี่ นิ้วนะฮะ เดี๋ยวทดสอบเสียงครับ Spacer นี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นแบบ หกสี่ ฮะ ตู้ สิบ นิ้วนั่งสบายนะฮะ ไม่สูงไม่สูงครับ เดี๋ยวมาลองนั่งกันเลยฮะ นั่งจริงนะฮะ เหลือๆเลยฮะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ฮะ หกสี่ นะฮะ ตรงนี้ทำ spacer ใหม่ของเดิมเป็น หกคูณเก้า รูปไข่นะครับ power สองตัวในระบบฮะ ตู้ bandpass เตี้ยๆนะให้เสียงดีๆครับ งานเข้าฟิลก็ยังคงสวยงามนะครับเรียบร้อยนะฮะ บอกสถานะของ Power Amp ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองนะครับเข้างานเก็บงานเรียบร้อยกระดูกงูรัดด้วยท่อหดเช่นเคยฮะ เห็นนะครับสีส้มนะฮะ tweeter สี่นิ้วฮะ ลงในตำแหน่งนี้เลย โอเคนะครับฝากไว้สำหรับ Nissan Navara NP สามร้อย Cab ใครสนใจติดตั้งชุดเรียบร้อยแบบนี้นะฮะ ไม่เน้นไฟเน้นแต่เสียงครับในงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทสนใจ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะฮะ แพลตฟอร์มใหม่ TikTok ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ